มาดู Channel ครับสวัสดีครับ อืม กางเต็นท์เหรอ ได้ได้ได้วันไหนอ่ะ อืม ที่ไหนนะ ป่าละอู สวนสานฝันพ่อ อ๋อ ลานกางเต็นท์เปิดใหม่เนาะ โอเค เจอกันเจอกัน
แต่ต้องหาจะต้องไปดูคือ ตรงนี้แล้วเหรอ แล้ว ไปก็ที่เข้า สองชั้นแล้ว มามากินข้าว ก็จะถ่ายรูปที่ช่วงเย็นน่ะ
เออต้องดู
อืม สวยๆดีเบาๆก็ได้
ซื้อมาอันหนึ่งเท่าไหร่พี่
อืม
พันหกมั้งเนี่ย โยนอย่างเงี้ยแบ็คกลางๆเยอะไม่ดีอ่ะ
ก็มีตัวหนึ่งไงที่ซื้อมาที่เอซื้อมา
ไม่ต้อง แบบโยนเลย
อ่า
จะเป็นตัว
แบบยาง
ตอนแรกยาก มันมันเป็นแบบเลขแปด
อืม
อันนี้จะพามาดู ห้องน้ำนะครับ ของแคมป์นี้
โอ้เตรียมตัวออกแล้ว ถ่ายกลางนี้แล้ว
อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ มีโถ สะอาดสะอ้านดีนะครับ ปูน ผนังก็ทำเป็นล็อก สวยงาม อุปกรณ์ เครื่องอาบน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นมีให้นะครับ สายฉีด ครบ โหที่สำคัญมีราวจับ ผู้สูงอายุด้วยนะครับนี่สำคัญมากแสดงว่าเจ้าของเขาคิด คิดมาเยอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวดู ห้องต่อไปโหนี่อ่าง สวยครับ น้ำไหลแรง โอเคนะ โอเคเลย เปิดดูห้องต่อไป อ่า นี้ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแทบทุกห้องเลยนะครับ ครับ สวยงาม อืม นี่นะ มีอ่างล้างมือ หินอ่อนโห สวยจริงๆ อันนี้จะเป็น ที่ทำความสะอาดครัวนะครับ ทำ ทำอาหารทำอะไรก็มาล้างอาหารตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะมีอ่างโหอ่างนี้มีให้สามอ่างเลยนะครับ นี่เราก็จะเดินไปทางด้านหลังอันนี้ก็จะมีเนี่ยโถ ปัสสาวะของผู้ชาย ท่านผู้ชายก็สามารถ มาปัสสาวะตรงนี้ได้ครับ ข้างหลังมีให้สามโถ ติดใหม่ๆเลยครับสะอาด ไม่มีกลิ่น บรรยากาศดีมากครับลมเย็น สบายชีวิต สโลไลฟ์ ตรงนี้ก็เป็นถังขยะนะครับมี บริการแยกขยะทั่วไป ขยะเศษอาหารแล้วก็ขยะรีไซเคิลก็ ผู้ที่มาใช้บริการที่นี่ก็สามารถ มาทิ้งตรงนี้ได้
กินหมดไหม
ไม่หมด
พูดดี ตัวใหญ่มาก
เอ้ยหายหมดนะ จะใส่ไปถึงไหน
ทีนี้ โรยให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเปล่านี้ใช้ได้ไหม
ได้ครับ
ชัวร์
ได้ปะ
ได้แล้วครับ โอ้ โอเคครับ
รู้มาเลย ตำข้าวโพด
อันนั้นตามอะไร
ตำข้าวโพด ของทีพีไม่อยากกินเลยอยากกินมาม่า
นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ซึ่งผมก็เก็บภาพมาฝากครับ ก็พวกเราก็นั่งพูดคุยกันรับประทานอาหารกันนะครับ นานๆเพื่อนฝูงได้เจอกันที เต็นท์สวนสานฝันพ่อยังไม่ได้มีแค่ลานกางเต็นท์อย่างเดียวนะครับ เจ้าของเขายังมีสวนทุเรียน ปลูกทุเรียนป่าละอูอันเลื่องชื่อด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบทานทุเรียนรับรองไม่ผิดหวังครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจสวนสานฝันพ่อป่าละอู ปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป
หนึ่ง หนึ่งสอง ทำไมท่าเมื่อกี้พี่ นิ่งๆหนึ่งสอง ใช่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องให้เห็นทางนู้นด้วยเนาะ
อืม นี่พอไหม
โอเค